สวัสดีค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะมาพบกับครูเปรี้ยวในช่วงกิจกรรมแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม วิชาใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆเตรียมใบงานหรือยังคะ ถ้าเตรียมแล้วนะคะ เราจะไปเรียนรู้กันทีละหนึ่งวิชาค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่วิชาแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้านี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรูปของสระนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในสระอยู่นะคะ เป็นสระอะไรคะ รู้ไหมคะเด็กๆคะ สระโอนั่นเองนะคะ มันจะมีสระโอให้นะคะ เด็กๆลองดูนะคะ นี่แล้วก็ระหว่างสระโอกับสระอะเนี่ย มันจะมีช่องว่างค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เติมพยัญชนะนี้เลย ข้างหน้านี้นะคะ เติมพยัญชนะตรงกลางตรงนี้นะคะ อย่างเช่นกกอไก่ใช่ไหมคะ ก็นำกอไก่เนี่ยมาเติมตรงกลางนี้นะคะ ก็กลายเป็นว่ากอโอโกแบบนี้นะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ทำทุกข้อเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ อ่านไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆก็เขียนชื่อของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะเรามาต่อกันที่วิชาที่สองกันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาอยู่ที่หน้านี้กันแล้วนะคะ นี่เลย นี่ค่ะเด็กๆคะมันจะมีทั้งคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีคำแปลให้ด้วยนะคะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะคำว่า bee bee แปลว่าผึ้งนั่นเองนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ มันจะมีช่องว่างอยู่ข้างหลังนะคะ นี่แต่ละข้อมันจะมีช่องว่างของเขานะคะ ให้เด็กๆทำอะไรล่ะ ให้เด็กๆนะคะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ นี่แถวข้างหน้าเลย มาเขียนข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อทำเสร็จครบทุกข้อแล้วนะคะ ฝึกอ่านดูนะคะ ให้คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ ช่วยช่วยเด็กๆนะคะในการอ่านนะคะ แล้วเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ ต้องเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ เรามาถือที่วิชาสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆคะนั่นก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำหน้านี้กันนะคะ นี่เลยค่ะ เขาให้ทำอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ อันนี้ค่ะเด็กๆลองดูนะคะ ช่องแรกเลยคุณเป้จะอธิบายตัวอย่างให้นะคะ ช่องแรกนะคะ เขาบอกว่ามีเห็ดอยู่สี่ดอกนะคะ ตอนนี้นะคะ เห็ดมีอยู่สี่ดอก แล้วเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยใช้ดินสอค่ะ วาดเพิ่มอีกสองดอกนะคะ เด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะ วาดเห็ดเพิ่มอีกสองอัน แล้วก็เด็กๆก็พอเด็กๆวาดเพิ่มเสร็จแล้ว เด็กๆก็นำเห็ดทั้งหมดค่ะ มารวมกัน ลองนับซิว่าได้เท่าไหร่ เมื่อได้จำนวนตรงนี้แล้วเด็กๆก็นำมาเขียนตรงนี้นะคะ อ่า แล้วข้อต่อไปนะคะ เด็กๆก็ลองทำดูนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆอ่านไม่ได้ ให้คุณพ่อหรือคุณแม่ หรือบางคนอยู่กับคุณตาคุณยาย ให้คุณตาคุณยายอ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ทำตามดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมค่ะ ต้องเขียนชื่อด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมแบบฝึกหัดของครูเปรี้ยวก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะครูเปรี้ยวต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่ค่ะ